ปึ๊บอันนี้ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าวะ
ถึงตรงนี้เหรอ
ใช่เลย <laughs> คือตรงนี้แหละ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันครับ ไหนรถหารถก่อน ใช่เลย
นี่ไงตรงที่ติดเนี่ย
ลองที่ติดตรงนี้แหละ
โอ้ ใช่เสื้อผ้าไง
หลับเลย หลับ
เสื้อผ้าแบบไหนสูท
สูตรใส่สูท เราต้องไป
ต้อง
ขโมยเพชร
มาเห็นสิบะ
ปิดก่อน
ภารกิจเสริม
ใกล้ๆบ้านเลย เมียโดนจับ
ช่วยเมียจากตำรวจ
เมียโดนข่มขืน ตำรวจมึงยังจะเอา <laughs> เวนเหอะ ถ้าทำภารกิจนี้อีก2ภารกิจก็ได้เทเวอร์ละ
นี่ไง
ได้ตัวเทเวอร์ ป่ะ เพิ่ม โอ
เมีย้ฝากใบแดง
มึงอะขับ <laughs> ขี้เกียจขับแล้ว มึงอะไปช่วยเมีย
เมียใครเมียยอด
<laughs> เมียบัวขาวเว้ย
ไปดิกูจะช่วยเมีย
ไปแล้ว เดี๋ยวกูจะตัดต่อลงรูปแม่งประจาน <laughs> เป็นรู้เลย นั่นเลย ผมมีเพื่อนเป็นบัวขาว หน้าตาโคตรเหมือน นึกว่าลวกบัวขาวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ
ย้
ย หลุดเลย
มันขับอย่างนี้ตลอด
แต่ก็ไว
แป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง เอ้ยต้นมะพร้าว
ไม่ชนไม่ชน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปแต่เราต้องไปดูพื้นที่ขโมยเพชรอีก โหด
กระบู
โคตรมัน ภารกิจฮาร์ดโคตรมัน เฮ้ย <laughs> เอา ช่วยเมียเราต้องขโมยรถตำรวจ
เมีย อยู่นี่เมียอยู่นี่
เราต้องขโมยรถตำรวจ จอดขโมยรถตำรวจ โคตรเนียนอ่ะ
เลย ขึ้นรถเลยไหม
ขึ้นเลย
เมียอยู่ข้างในปะ
อยู่ไหน ใช่เมียวะ
มี
ไป
เกที่อยู่กับเธอ
หนีขึ้นเขาอะไรก็ได้ไปหนีตำรวจ
เมียมาบ่นไงเมียบ่นไง
3 ดาว
อย่าบ่นดิสาวมาช่วย
go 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 3ดาว
เปิดไซเรนก่อน
เฮ้ยปิด
ปิดไหม
เอาก็ตำรวจมันตามได้
หรอ
No, not at all.
You're loving this, aren't you?
มึงผิดทางปะวะ
Oh, yeah.
ถูกแล้วถูกแล้ว
Risking prison, getting shot at, love, love, big love.
ไอ้อันบนในบ้านเราใช่ เลิฟจอดไม่ต้องเข้าไป เข้าไปก็ได้
So this is what it's like to be you.
เกะกะซื้อใหม่เลย
Not really, honey.
รถยังโหดไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
See, I'm a semi-successful crook.
Get rid of the car, Michael.
ออกดิ
It can't stay in the driveway.
บ่นไง บ่นไงไม่ไง
Oh,
เออโอ้บ่นแรง
รักเมีย
yeah.
หนาเนี่ยโอ้
Thank you.
เดี๋ยวจับปั๊มเลย <laughs> เร็วลงรถเอา
เดี๋ยวรอก่อน ปิ้ง
พึ่งภารกิจผ่านแล้ว นะ ยาวๆเลย
Jimmy keeps trying to steal my car.
โอ้ย มันกระตุกอะไรวะ
You really need to get him one.
วิธี ใช้
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช้ขโมยของ เปล่าวะ
Anyone want to pour Daddy a whiskey?
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวใช้น่าจะขโมยของ
No?
รู้ได้ไงวะ
ก็ตอนที่มันคืนดีกับเมียไม่เห็นมันละ
เว็บ พิสูจน์อยู่นี่
แจ็คเก็ต สูท
ฟู
อันนี้ชุดหลักเลยครับ
ไป เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด รู้ป่ะทำไมผมถึงรู้ <laughs> คือแม่งเฟลหลายรอบมากจนไปหาพวกฝรั่งแล้วมันมีบอก ไปโอ้ไกลด้วยนะเอารถลูกไปดีกว่า มันกระตุกกระตุกว่ะ โอ้รถลูกขี่เกี้ยวอ่ะ ไปเล่น กิจเทเวอร์ เดี๋ยว อาจจะโดนจับข้างในก็ได้ โอเค
หลายวันผ่านไป
หลายวันรถตำรวจยังได้ยิน เลย
The hell is this place?
Garment factory.
โอเคกูติด
I needed a job that didn't require me to do anything apart from
อยู่ตั้งนาน จะได้เล่น
paying taxes.
Okay, listen.
คลิปสคริปต์เลย โอเคไปพาไปดูไปวางแผนก่อน
The jewelers is on Little
ลาดลาว
โอเค
Portola.
ไกลด้วยนะ <laughs> 1 ไมล์นะ
Your FIB buddies, they know you're back in business?
มา เรื่อยๆ มันต้องเข้าไปทำเป็นซื้อของว่าแล้วก็ถ่ายรูป
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation,
อีกร้านหนึ่ง
อ้าว
cameras.
ผิดร้าน
ผิดร้านอ่ะ
ผิดร้าน เว้ยเนย
รวยรวยแล้วรวย
มันก็ร้านเดียวกัน
Sir, thank you.
ครับ ถ่ายรูป แล้วโป๊ะ
Glasses are live, shoot away. All right, what do we got here?
ถ่าย เพชรถ่ายเพชร
Surveillance and ventilation.
ไม่ให้ถ่ายเพชรเหรอวะ
Now all I'm after is the alarm.
ถ่ายให้ทั่วเลย
What am I looking at here? The alarm keypad is on the left when you come in, on the wall by the side door.
นี่ ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
Come on, we need a shot of the alarm console.
มันเอาอะไรถ่ายวะ
This doesn't help us.
คอนโซล
Think.
ไปที่คอนโซลอะไรมึงวะ เฮ้ย
This shot is useless.
บอกเลยวะ เนี่ย
The shot of the alarm's come through.
ไปกัน
There's nothing here. Good work. Now speak to the assistant and see if there's anything else we need to know.
กูเวิร์ก แล้ว พูดกูขายมั่วเนี่ย
<laughs> ได้แล้วเนี่ยไปคุยกับเจ้าของ
Hey, beautiful.
ดี ผมเนี่ยก็ซื้อ
I need to pick up.
ซื้อ
สคริปต์ไปเลย
Come back to me.
เพราะเห็นมันนาน เรารีบ
นี
Have a wonderful day.
่
So, we good?
Almost. I need to get eyes on the roof of the building.
สวัสดีค่ะ
See where the ventilation comes out.
ไป ทำภารกิจใหญ่ใจต้องนิ่ง บังไอ้อ้วน
กูว่า
บัง เอาอะไรจะสู้วะล่ะ
Drive around the block and look for a way up to the roof.
มีปืนกูฟังอยู่
เอาอะไร
ฟังอยู่
ไหนไหน
ไอ้อ้วนไง
เดี๋ยวกูทำภารกิจก่อนภารกิจไอ้นี่ด้วยจะเปิดภารกิจฮาร์ด บีบแต่ไล่ขับบน
นี่ทำอะไรนะ
ขึ้นไปข้างบนไง
อ๋อ
ไปดูลาดราวข้างบน มันให้เจาะ
Look, there.
ตรงนี้เลย
Some construction.
Yeah, if they're gutting the place,
กระตุก ว่ะ
นี่
I might be able to get to the roof.
<laughs> เลสเซอร์มึงโดนด่าคนเดียวนะไปแล้วแหละ ข้างบน
เนี่ยกูตกมาตาย
So you keep up with
กูว่าตกมันตายมันต้องเดินลงบันไดดีๆ
Disappearance, there wasn't much holding us together.
ต้องทำดีๆเพราะเนื้อเรื่องแม่งจริงจัง
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while, needed to know that he didn't blame me.
ทำไมต้อง จริงจังด้วยวะ ทาง ลงอยู่ไหนวะ
Yeah, where'd he go?
เฮ้ยเวดิโก้
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn
โดดไปเลย โดดลงไม่ใช่เหี้ย
ยัง
over and hitchhikers to disappear.
เกือบ
กระโดด ข้ามตึก
I'm on the roof.
on the roof
All right, use the glasses to get me a shot of Vangelico's roof unit. It'll be right above the store.
ไป ไป ขึ้นไป เอามันยังไม่ให้ขึ้น
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you think?
ถ่ายรูปได้ไหมไม่ได้
OD, shootout, maybe just a car crash, right? Hey, I see the vents.
กระโดด
Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? I've pulled up a satellite image. It looks like the highest point is on the northwest side.
ดูก่อนนี่มันโดด พลาด
Get a shot from there.
มา ไป ทำไมมันต้องมันไม่ทำเข้มๆหน่อยวะ ถ้าทำเข้มๆจะดีมาก ถ่ายรูปอะไรวะ
ชอบ
ปึ๊บ
All right, I've got a shot of some small
ปึ๊บ
ผ่านทางไหนไม่ก็บอกเยี่ยม
vents.
เยี่ยม
We need a shot of the unit above the jewel store.
เอากดหมดอ่ะ
It's the walled-in one, so climb up and get a shot of it.
ทัศนวิสัย
That's the shot. You've covered the vents on the roof now.
โอเคปะ
Okay, that'll do.
ถ้าเป็นแบบไม่
Now come back to me before someone spots you up there.
บู๊นี่มีอันน่ะ มันมีช่องลมอยู่ข้าง บน
Will do.
เนี่ยกูโดดลงไปเลย <laughs> ไปถึงรถ ที่แม่งตายต้องเล่นใหม่ ไปดีๆ
เฮ้ยดีโอ้
ไม่เป็นไร
มีกลิ้งมีกลิ้ง
แล้วข้างล่างไม่กิ้งลงวะ รถ อยากจริงต้องกราฟิกสูงจริงๆอ่ะ เราก็เล่นได้ลงทุนน้อย
โดนเลย
ตายดิ ลงดีๆเราจะได้ไปบ้านเลเซอร์ไปหาพวกเราจะปล้นเงิน
มันน่าจะสไลด์
พอปล้นเสร็จแล้วเราก็ต้องไปขโมยร
Let's hurry this up, Michael.
ถ ขนอะไรของอะไรของ หน่วยอะไรสักอย่าง
เหมือนสว่าง
แล้วเราก็ได้ระดับ hard เล่นระดับ hard เสร็จก็ได้เทเวอร์แล้ว อีกไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> นั่น99นะ
99แล้ว
99นาทีละ99นาทีเท่าไหร่วะ
ก็เกือบจะ2 ชั่วโมงอีก20 นาทีก็2 ชั่วโมง
โหดวะ
Here, take your glasses back.
โหดจริง
Let's go back to the garment
เดี๋ยวก็ตัดเป็น part ๆไป
factory. I called ahead and told him to start setting up the information.
เชลเอไมเคิลเลย
จนต้องเลิก
ค่า ไป เอาลื
เอ๊ะแจ็คสิทธามันยังไม่ถึงจุดเหลือง
ม
โย
<laughs> รีบกูนึกว่ามาคนเดียว เนี่ยยังไม่ถึงไง
แค่นี้มัน
เจ้าแค่มาไม่ถึงไมล์
แดเนียล สมัครงานหน่อยค่ะ
โอเค
เอาแล้วแบบบูแบบ
นี่วางแผนแล้ว
บู
A hacker.
เราเล่นแบบบู
ยังไงมันจะมีบู ไม่บู
So how do you want to do this?
นี่ A หรือ B
Run into the front door or try to play it smart?
A A action
แล้วบีอะ
B ก็แบบพวก สายลับ แอบขโมยเอา A เลย
เอก็เอ
Ah, still a hothead?
มัน A
Some
กูเล่น B นะ
select Eddie guns.
ไม่ดูคนเลย
ไม่ดูไม่ต้องการ
นี่
ไปเลย เรารีบจริง
เก่ง
เอาผ่าน
เลือกเสร็จปั๊บไงต่อ
ไงต่อวะ อ๋อโทรหาแฟรงกิ้ง
ชวน
Come on.
Hey, what's up?
Hey, man, it's me, Michael.
เอ้ยวัตเซอร์เฮ้ยสวัสดี
What's going on?
Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down, so
นี่อยากได้เงินไหม
well, I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful, and the risk will be
อะไร
เมา
high,
อะไร
but you might learn something if you're interested.
ไม่ ต่อยไม่ต่อย ติดดาว
Man, that's not exactly a great sales pitch, dog.
รถอะไรวะน่ะ
มองหน้ามอง
อ้าว กูกดอะไรวะเนี่ย
มองจาก
อ้าว ชิบหายละ
มีขึ้นเปล่า
ขึ้นไหน
หรือว่าเล่นแฟงหรือว่าใช้แฟงกิ้ง
ไม่รู้อ่ะ ชิบหายละ
กูก็ลืมแล้ว
<laughs> งานเข้า หาใหม่ โทรได้ปะวะ
อันนี้ชวนอันนี้มันช
ก็ชวนไง
วนแดกเหล้า
เฮ้ย ไม่เอา มีงี้ด้วย
ไอตัวบีคืออะไรวะข้ามไม่
ไหนตัวบี
ไอโทรศัพท์อะโทรศัพท์
เราต้องไปบ้านแฟรงกินก่อนวะ
มันให้เฉพาะตัวอันนี้มันสีเขียว
อันเนี้ย
ขโมยรถบ้าง ภารกิจ
ใช่เหรอ
นี่มันก็มีบางอันนะอันหลักมันให้ไปทำอันย่อย
เอาโอเคงั้นไปทำมันย่อย หรือไปช่วยลูกวะ
ใช่
<laughs> กูสาห์จะเล่นฮันฮาร์ดจะได้จบ100 นาที60 บวก 60
120
20 นาทีไป2 ชั่วโมง ครับ โอ้อันนี้มาเมายาละ
อ๋อนี่มอง
ไม่เล่นได้วะ
ได้
มันนานนะเว้ย อีกอันก็ปั่นจักรยานกับเมีย <laughs>
วิ่งว่าวิ่งกับ เมีย
วิ่งกับใช่เมียปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องวิ่งเหรอ
ไม่ต้องวิ่งก็ได้
แล้วจะไปทำหาเลยอ่ะ
ใช้แบงค์ดิ
เอาละ แฟรงกิน เห็นแฟรงกิน หาเล่น มาร์คให้ ไปบ้านแล้วกัน
ไม่ต้องมามันคืนได้
This dog.
ไป ปิดเพลง
Yes.
นั่นนั่นนั่น เอาจะไปเล่นอะไรเนี่ย
อ้าว
Involved in like armed robbery or
สัตว์ จบ <laughs> ยากเลย อันนี้ไป อะไรนะ
บ้านแฟรงกี้
กดเข้าไป เราเดินเข้าไป เราต้องไปทำภารกิจไอ้นี่เว้ย
Of course I say that
อะไรวะ
แน่ออกมาเพราะ
กดแฟนใครวะ
แฟน ไม่ใช่ของอันนี้
นี่ไงทำภารกิจ
ล่า
พามาไอ้นี่ไป
But you gotta...
ล่า
Kidnapping fool, that clown D,
มา
ได้ ยิงกันสนั่น
that OG fool from Ballers.
เนี่ย
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit.
เราต้องขึ้นรถ ไป
I'm trying to make some fucking paper.
แบบ2 ชั่วโมงนะ ครับ
You gonna make some paper, Lo, and ain't nobody out here gangbanging.
สุดยอดเลย นานจริง นานจริง
It just look like that. You gotta know the difference, man.
2 ชั่วโมง 20โอ้ยหลาย part
Very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
ยาว
I don't care about that shit.
I told you to quit talking shit about your auntie Loco.
ถ้าเป็น part ละ 15 นาทีจะ
That's my bitch. I'm just fucking with y'all.
หลาย part มาก
อืม
You driving.
ไป ต้องพาหมาขึ้นไปอีก
Get in the van,
โอ้พาไอ้นี่ขึ้นไปอีก เร็วขึ้นไป
Good dog.
เลม่าเหรอ
I'm talking about 40,000.
กูบอกแล้ว เลยมึงก็ชน
No problem. Cash in hand, 2 days time, no killing, nothing.
รถโตขึ้นเนินอีกกู
No, just starting another beef with the fucking Ballas, nigga.
ไป
That's class A felony bullshit.
We gonna keep our disguise on.
ขึ้นเนินช้า
Ain't nobody gotta know it was us.
Yeah, whatever, homie. We'll see about that.
จบภารกิจนี้พอก่อนไหม รู้สึกจะตัดยาวเลยโคตรยาว
ตัดยาวเลยอ่ะ
Chop need a seatbelt.
แม่
คนใหญ่
frame rate ก็ไม่ตกแม่งกระตุกอะไรวะ โอเค
หมาบอกทางนี้
Chop ain't into that training shit.
โอเค เออ
He down this alley.
เราห้ามชนมันห้ามยิง เราต้องตามมัน ไป
What's up, boo? Ain't you little Leah's cousin?
skip เลย skip skip skip
Go, go, get in the van.
เอ้ย
กูจะต่อยมันเนี่ย ล่า
อย่าลืมหมา
หมาอยู่ไหน
He on a bike, man.
เอาละ
We ain't gonna catch him.
ไป ตามห้าม ยิง
On gangster, we got this.
ห้าม ชน
It's gonna get bumpy, Chop.
ตามอย่างเดียว
อุ้ย
You's an uncoordinated motherfucker.
ไป
This my van.
เฮ้ย
หมาบอกทางโน้นหมาบอกทางโน้น
He losing it.
โอเคทางนู้นกับทางนู้น มันตรง
ก็ทางโน้นไง
เออเออ
กด B กด B จะได้รู้ อุ้ยอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
He leaving us behind, fool.
ต้นอะไรวะเนี่ย น่าซื้อมาปลูก
ต้นมะพร้าว
น่าซื้อมาปลูก แล้วก็ร่วงหล่นใส่หลังคาบ้าน ทับหัว ตาย
That's 40 G's getting away right there.
เจริญ
What the fuck you say something for?
บอทแม่ง ขี่รถโคตรมั่ว
We could have creeped up on this nigga.
ใจเย็นใจเย็น
You see yourself, Franklin?
อุ้ยอย่าชน
อย่า ชนห้ามทำอะไรทั้งนั้น
You's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over.
แม่งเลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยว
เป็นไงกูเก่ง
Give it up.
แม่งก็เลี้ยว ขวา
You got sloppy, homie. Where that laser sight shit at?
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวไอสัตว์กูเทพ
เล่นมาก่อน
I don't know what you children right now, fool.
แล้วก็เลี้ยว ซ้าย
We might have to rethink this 60-40 split.
มั้ง นั่นแหละ
แม
Doing shit.
่
Chop is
แล้วก็เลี้ยวขวา
เรา
more than this nigga than you,
มีคุณลิงครับ
อ้าวไอ้
and he just drew.
อันแม่งตรงไอ้เหี้ยแม่งผิด เฮ้ยเลี้ยวซ้าย
Man, look at this shit, dog.
ก็ตรง
We chasing another motherfucker on a motorcycle.
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มีเกือบบอกเลี้ยวขวาแล้ว
Come on, homie, we need the van.
แล้วแม่งก็เลี้ยวขวาเชื่อกูเนี่ยถูก เนี่ยแม่งไม่เลี้ยวแม่งโดนชน
นี่เลี้ยวขวา ขวาครับอันนี้ขวา
ลงไปลงไป
Man, take Chop.
หนีอย่าพักหนี
Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
หมาไปด้วย
หมาชื่ออะไรนะ
หมาชื่อแฟ รงกิน
Come on, Chop.
ไม่ใช่
ชับชับครับ
Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
อะไรก็ไม่รู้ไป
ชับ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
Get him.
โอ้แม่งหมาไปนู่นแล้วเฮีย
What the fuck?
What the fuck ไม่เวียนเอ้ยเห็นวะ วิ่งโคตรไกล
You crossed the line here.
ปีน
Whoa.
หมารอดได้เราก็ต้องปีน ฮึบ
Put that dog on the leash.
อ่ะ ถ้าแคสจบนี่ไปเช็คแล้วไม่พังนี่มึงเอ้ย ต้องพากแล้วที เนี้ย
Hey, stop and save yourself a tetanus shot, dog.
เนี่ย มันรู้อยู่นี่ สไลด์
อันนี้ต้องผลักเพราะหมาไปไม่ได้
ไม่ต้องพักครับทะลุเลย
This is happening, homie.
มันไปไหนแล้ววะ ไฟรถไฟ
At least I'm getting a workout.
ชับแล้วชับชับ
ไฟจอดพอดี ไป เอ้ย
หมาไวกว่าคน
ไป
Take him down, homie.
หมาวิ่ง ไปนู่นละ เอา
อ๋อ
แม่งปีน ชิบหาย
Oh, fuck.
Fuck
Come on, boy. Find that fool.
follow ชับนะ
ช็อป
ช็อป
แต่
Sniff him out, Chop Chop.
ไปให้เป็นหมา
ในนี้มันบอก
Leave it to him.
แล้วหมาทำอะไรนะ
กลิ่น
โอเคให้ทำแค่นี้
Smell something in the train?
Open box
มันอยู่อันนู้นเว้ย
อ๋อเปิดกล่องเปิดกล่อง
อันนี้ไม่มี
เปิดตู้เปิดตู้
กูจำได้
ไม่มีบอกให้เปิด
ก็ต้องเปิดไง มันอยู่อันนู้นยังจำได้แม่นเปิด ฮึบ
Lay down, bitch.
โอเค
ไม่มีเปิด
Shit. This motherfucker empty.
มีชื่อ
Come on, Chop. Come on, boy.
Come on ชับ เดี๋ยวไอ้ชับมันไปทำอะไร ชับแม่ง
Give it up.
ไปเอามา
ลึ่งไอ้ชับ
ลืมแล้ว
I'm gonna find you, motherfucker.
ไปละ
ไอ้เราก็หวัง
You a mean motherfucker, man. Let's go.
Let's go ไป
Hey, Chop. That smell like a baller?
เฮ้ย ชัก กูบอกมึงไปดิ
ชัก ไหม
There you go.
ลีลาลีลา
กลิ่นมัน งวน
Got a whiff of him, Chop?
ไป
ช้าปล่อยมือชู
Where is he, boy? Come on, where is he?
เร็ว นะดมช้ามาก
ช้า เจอแล้ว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 
เจอแล้ว
Chop, what you smell?
เจอแล้ว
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 เจอหมาแล้ว
เจอหมา
Man, that ain't what we after.
เจอหมาแล้วชิบหาย เข้าไป
ไม่อยากขัด
<laughs> ขาเถอะ จะโดนแบนนะดิ
Get out that thing, Chop.
เดี๋ยวช่องจะโดนแบนนะดิ
โอ้ ยช้ากดแล้วเนี่ยคอ
Come on, Chop. Get off there, man. We got shit to do.
แต่ ยังเฮ้ย
Not the time, Chop.
ดึง คอ
We gotta go.
ใจเย็นใจเย็น หาคนก่อน
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy?
ไป
Come on, man. Back to business. Get the bad guy.
อันนี้แหละอันแรกเลยจำ ได้
Sniff him out.
เจอแน่นอน เปิด
ไม่รู้มันจะหมุนตัวทำไม
Your ass caught.
ฮุบ อ้าวอยู่นี่เอง
อ้าว
Scared of dogs, nigga?
เอาแม่งเลยครับ
Oh, shit!
ไป ขัดตูดมัน
Screw that dog, man!
เอา
Don't hump him. Bite his ass, Chop.
ไป วิ่ง
Get his ass.
แม่งเลยแม่งเลย
นี่อ่ะเรียบร้อย
เออนี่
Fuck
เดี๋ยวก็ไปเอาได้
เดี๋ ยว
Just fucking bit me, man!
กระตุกกระตุก
Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Oh, shit!
เอ้ยมึงเอารถมานี่
What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF.
What the fuck man
Cause maybe we doing our own thing.
พี่สิงโตปะเนี่ย
คัดเลยคัด เลยป่ะ
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
เรารีบ มันนาน
We gonna stash this dude in my spot.
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
ไป
Man, shut up, man. You ain't recognize me.
ขนาดหมีน้ำพูดยังแบบแร
โซโลแมน
ปเลยอ่ะ
I knew it was you before you took that flag off.
With a cuff and
ตึง ตึงตึงตึง
You always been dumb, Lamar.
Really?
โคตร กระตุก
Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks.
แล้ว Xbox One มึงได้ยังเนี่ย
ยัง
You ain't gonna pick up shit.
<laughs> ไม่ได้ที่อะ
พ่อ
Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
มันเท่าไหร่ มันเล่นเน็ตได้ไหมได้ครับ
70,000
Be quiet. I
พ่อเขาเงียบพ่อเขาเงียบนะ
70,000 พ่อ 700,000พ่อ
Keep your eyes on the road.
ออกรุ่นเก่งเลยนี่
We got your boy.
ไป
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
ลุย
They gonna trace this shit in a second.
What the fuck the fuck the fuck
We want 40,000. It's pay me or pay the funeral director, motherfucker.
What the fuck you done done? You just gave up our location.
เฮ้ยคนเยอะเดี๋ยวติด ดาว
Now we gotta let this motherfucker out of here.
นู่นไงไอตัวบีไอ้บนเนี่ยตัวบีอ่ะ อ้าว
Stop แรก
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck
What the fuck?
ทิ้งแมง
ยิง
I'll be seeing y'all soon.
โอ้ยไอโฟน
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
เอาไอ้นี่ มันไปละ เอามันให้ไป
Remember that, dog.
โอเคปะ
Oh, you owe me a bike too, motherfucker.
ลุย
This some bullshit.
Big two day
Take me down the cut.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
เซ็นเตอร์
I was getting us paid.
เดี๋ยว
What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone.
จอด
All right, motherfucker.
You the mother.
โอเค อ้าว โอเค ก็ลาไปก่อนแค่นี้ครับ เจอกัน part หน้าละกัน อาจจะมีแขกรับเชิญอื่นๆมา แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครอ่ะ โอเค เจอกัน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ bye ครับ bye ดิ
มาแล้วครับ